สวัสดีครับช่างหาเรื่องทำนะครับวันนี้นะครับ พามาชมนะครับหลอด LED นะครับ หลอด LED นะครับที่เขาทิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดก่อนนะ พอดีขับรถผ่านนะ ก็จะเป็นตู้ ทิ้งนะครับ ทิ้งหลอดไฟนะครับประจำหมู่บ้านนะครับประจำหมู่บ้านอันนี้เราก็มาเจอนะครับหลอด LED นะครับ ซึ่งเราก็เก็บไปหลายหลอดฮะ เอาไปเช็คตรวจเช็คนะครับก็เอามาใช้งานใหม่ได้นะ ครับหลอด LED นะครับวันนี้เราได้2หลอดฮะ ได้2หลอด เอาไปรียูสใหม่ครับเอาไปใช้งานใหม่นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราไปเก็บหลอดไฟมานะครับ ก็จะมี2หลอดนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเก็บ3หลอดนี้มาก่อนนะฮะ สำหรับ2หลอดนี้เก็บมานะครับมันหลุดมือนะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วมันหลุดมือก็เลยหลอดก็แตกอย่างที่เห็นนะ ล่าสุดนะอันนี้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ก่อนนู้นอีกฮะก็ เราเช็คแล้วนะครับ2หลอดนี้ครับติดครับ แล้วก็เป็นชุด แผงวงกลมอย่างนี้นะ ก็ติดนะครับก็ติด ก็ได้มาหลายหลอดครับไม่ว่าจะเป็นหลอดกลมหรือหลอดยาวนะครับ หลอดกลมก็ไปใช้งานเป็นสแปร์ไปหลายหลอดนะ ส่วนหลอดนี้นะครับรู้สึกว่าจะเสียนะครับเสียหลอดเดียวนะครับ ส่วน2หลอดนี้เช็คไฟแล้วก็ใช้ได้หมดนะ ก็ส่วนมากจะใช้งานได้นะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาทิ้งเพราะอะไรเขาอยากได้เปลี่ยนเขาอยากจะเปลี่ยนหลอดไฟหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟดูกันอีกรอบนะ ก็ จับขั้วหัวท้ายนะบางรุ่นนะครับบางรุ่นก็สังเกตดูดีๆนะ ไม่ใช่หัวท้ายนะครับ L กับ N ไม่ใช่หัวท้ายนะครับแต่จะเป็นขั้ว ฝั่งเดียวกันนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ L แล้วก็ N นะครับอยู่ ทางเดียวกันนะ บางรุ่นก็คนละทางกัน หัวท้ายนะอันนี้เราลองเช็คไฟดูนะ ที่เราเก็บมานะครับเมื่อเร็วๆนี้ นะครับติดนะครับติด ก็จะเป็นสีนะครับสีนวลนะ น่าจะเป็น warm light นะไม่ใช่ dark ไม่ใช่ daylight นะ อันนี้ก็ติดนะ เหมือนไฟตามงานวัดนะ ก็ติดนะครับ ส่วนหลอดนี้ อันนี้เก็บมาก่อนหน้านี้นะก็ น่าจะเสียนะครับหลอดนี้ ก็จะมีหลอดนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เก็บมา หลอดนี้ไม่ติดเงียบแล้ว นี่ก่อนหน้านี้ที่เก็บมานะครับ ก็จะมี2หลอดนะครับที่ก่อนหน้านั้นที่เราเก็บมานะครับก็ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ หลอดนี้กับหลอดนี้นะครับ2หลอด ไม่ติด ส่วนหลอดเล็กนี้นะ ติดนะครับหลอดนี้ ก็ได้หลอดฟรีมานะครับ3หลอดนะครับ อันนี้ที่แตกเดี๋ยวเราก็จะแกะออกนะครับเอาหลอด LED นะครับอย่างหลอดนี้นะครับอันนี้เราได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะ ซ่อมเสร็จก็จะใช้ในลักษณะนี้นะห้อยในที่ร่มนะ ก็จะมีแสงสว่างนะ อันนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วนี่ครับ สว่างมากครับถ้าเป็นเวลากลางคืนนะ สำหรับชุดนี้นะครับก็ตัดไปนะครับตัดไป2ชุดนะครับ ตัดไป2ชุด LED ก็จะมีทั้งหมด8หลอดนะ8หลอด8หลอดนี่12โวลต์นะครับ12โวลต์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  ก็ชุดละ12โวลต์นะ นี่เราได้ทำการตัดไป2ชุดนะครับ เพราะว่า ในชุดที่2ครับที่1ที่2นี่ก็คือ LED มันจะเสียไปนะครับจะมีรอยไหม้นะครับเราก็เลยทำการตัดแล้วก็เอาส่วนที่เหลือมานะ โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเดิมนะครับ นี่ใช้งานได้นะครับอันนี้เอาไว้ใช้งานเลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ได้มา ฟรีฮะเก็บมาก็มาเช็คดูก็ใช้งานได้นะ อันนี้เราก็ได้โมไปนะครับโมใส่โคมของ ชุดนี้นะ โมไปเป็นตัวนี้แทนนะ ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เก็บมาทั้งนั้นแหละเนี่ยอันนี้ก็ใช้งานได้ เก็บมาทั้งนั้นแหละ เอาไว้เป็นไฟแสงสว่างได้นะครับ มีประโยชน์ครับ ส่วนมากเขาก็จะทิ้งกันนะ ผมก็ไปเก็บมา ก็ได้หมด เอาไปเป็นสแปร์ก็หลายหลอดนะ เดี๋ยวเราก็มาดู วิธีการนะวิธีการ ซ่อมหลอด LED กันนะ เพื่อใช้งานนะ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะนะครับแกะหลอดนะ สำหรับหลอดแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ หลอดนี้ครับของยี่ห้อนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะน่าจะเป็นพลาสติกนะ ส่วน รุ่นนี้ จะเป็นหลอดแก้วนะ หลอดแก้วคล้ายๆหลอดฟลูออเรสเซนต์นะ ก็จะแตกง่ายครับเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วถ้าหลอดนี้มันใช้งานไม่ได้หรือว่าซ่อมไม่ได้แล้วก็จะเอา หลอดพลาสติกเนี้ยไปเปลี่ยนแทนหลอดนี้นะ สำหรับวิธีการแกะก็ง่ายๆครับก็ค่อยๆค่อยๆหมุนนะครับมันก็จะอัด หัวก็อาจจะแน่นหน่อยนะ ค่อยๆหมุนก่อนนะ แล้วก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาก็จะเห็นชุดอิเล็กทรอนิกส์นะนี้ หัวท้าย ค่อยๆดึงออกมา รุ่นนี้จะดึงง่ายกว่าหลอดที่มันเป็น หลอดแก้วนะครับก็จะ หลอดแก้วก็จะถอดออกยากหน่อย อันนี้เราก็ค่อยๆดึงออกมาอันนี้ดึงออกมาได้เลยนะชุดนี้ ถือว่าจะง่ายกว่า หลอดแก้วนะ นี่ถอดออกมาแล้ว นี่จะเป็นหลอดแบบหลอดแก้วนะครับก็จะถอดยากหน่อยก็ระวังมือหน่อยนะ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะอาจจะเป็นเลื่อยหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเลื่อยหัวออกนะ อันนี้หมุนออกแล้วนะ ค่อยๆบิดนะครับค่อยๆบิด ระวังมือด้วยครับเดี๋ยวแตกใส่มือนะ ค่อยๆดึงออกมา ก็จะมีลักษณะ การ ยึดติดนะครับแตกต่างกันครับถ้าเป็นหลอดพลาสติกนะ ก็จะเสียบเข้าไปได้เลยนะแต่ถ้าเป็นหลอดแก้วนะครับจะมีการติดกาวนะครับติดกาวไว้เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ โดยการแซะดันเลย อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ถึงนะกลับด้านนะ แตกไปแล้วครับหน่อย ก็คงจะอาจจะไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวใช้เป็นลักษณะนี้เลยนะเอาไว้ใช้งานนะ ส่วน หลอดที่ เราแกะออกนะเป็นหลอดแก้วก็ไปทิ้ง ตู้ตามเดิมนะ อันนี้หลุดแล้ว นี่เราก็ดึงออกมาได้นะ นี่ทำการตัดก่อนนะตัดก่อน ไม่งั้นมันจะดึงออกไม่ได้นะ ก็ดึงออกมาแล้ว เป็นในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันนะครับว่า หลอดไหนมีปัญหา ที่เรามองเห็นนะครับก็จะเห็นแล้วครับว่า หลอดที่มีปัญหานะครับก็ จะมีในลักษณะของการไหม้นะครับการไหม้ เนี่ย นี่ก็จะชี้ให้ดูนะว่า เนี่ย ก็จะมีรอยดำนะ รอยดำๆที่จุดนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะต้องลองเช็คดูนะครับ ครับชุดนี้นะครับที่เราแกะมานะครับเราก็จะเห็นสิ่งผิดปกตินะครับ ก็คือ จะมีสายนะครับสายที่ขั้วนะครับ หลุดออกมาจากแผง อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการบักกีใหม่นะเดี๋ยวลอง test ไฟดูใหม่นะ ครับหลังจากที่เราบักกีเป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราก็มาลอง test ไฟนะครับ ติดนะครับติด อันนี้ก็คือเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดนะครับไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ขั้วมัน หลุดนะครับขั้วอิเล็กทรอนิกส์นะ ไปก่อน ตรงนี้นะ ขั้วมันหลุดไปนะครับก็ทำการบักกรีนะครับก็ได้เพิ่มมาหนึ่งหลอดนะเดี๋ยวประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะ ก็ฟุกไปนะครับ สำหรับรอย ดำที่ชี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีรอยดำๆไม่ไหม้นิดๆหนึ่งนะแต่ว่าก็หลอดก็ยังใช้งานได้อยู่นะ อันนี้เราก็ได้ฟรีมาอีกหนึ่งหลอดนะ เดี๋ยวเรามาเช็คหลอดต่อไปนะ สำหรับหลอดถัดมานะครับที่เราถอดออกมาก็ปัญหาก็คือ ชุดนี้นะครับชุดนี้ ไม่ใช่ด้านชุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะเป็นทางขั้วหลอดนะก็สายก็จะขาดนะ สายก็จะขาดก็ ทำการ เดี๋ยวเราจะทำการบักตีนะครับเราได้ทำการ test นะครับ test แล้วติดนะครับก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดนะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหลอด เราเช็คให้ดูนะ ก็ระมัดระวังอันนี้ใช้ คลิปหนีบผ้านะ ระมัดระวังเรื่องไฟด้วยนะครับ นี่เราหาอุปกรณ์ไม่ได้ เราใช้คลิปหนีบผ้า เดี๋ยวเราเทสให้ดูนะ ติดนะครับติดสรุปแล้วเราได้ทุกหลอดนะได้ทุกหลอดเลย ได้ทุกหลอดเลยนะ ก็จะมีหลอดนี้นะครับที่เก็บมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ตัวนี้ อันนี้เราได้ทำการตัดไป2ชุดนะครับ ถ้าสังเกตเห็นง่ายๆก็คือเวลาเราถอดออกมาเนี่ย ถ้าหลอดไหนมันเสียนะหลอดไหนมันเสียมันจะมีจุดดำๆอยู่บริเวณหน้า LED นี้นะ อันนี้เราได้ทำการตัดไปแล้วครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ ทำการตรวจเช็คนะครับโดยใช้เนี่ยแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเช็คนะครับตรวจเช็ค จับหัวท้ายแล้วครับถ้าหลอดไหนติดนะครับ แสดงว่าใช้งานได้ถ้าหลอดไหนไม่ติดแสดงว่าหลอดนั้นมันขาดนะ ก็หลักการง่ายๆครับ อันนี้เราก็ได้หลอดไฟใช้ฟรีนะครับ 1 2 3 4 5 5 หลอดนะครับรวมชุดนี้ด้วยก็เป็น6หลอดนะ แล้วก็อีกหลายๆหลอดนะครับที่เราไปเก็บมานะครับได้เยอะแล้วครับ อย่าทิ้งนะครับหลอด LED นะครับ เก็บไว้ มีประโยชน์นะครับเอามารียูสใช้งานได้ใหม่นะฮะ ก็วันนี้ก็ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองเทสให้ดูนะครับ อันนี้เราได้ทำการแบ่งนะครับ บวกลบนะครับ ถ้าไหนหลอดไหนติดนะครับมันก็จะเช็คได้ง่ายๆ เนี่ย เราเช็คทีละ8หลอดนะครับ แบ่ง8หลอดนะ8หลอดจะมี12โวลต์นะ ติดหมดนะ เหมือนกัน แบ่งช่วงทีละ8หลอด8หลอดนะ ก็จะมี12โวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะ เช็ค ติดหมด ใช้สายโทรศัพท์นะครับก็อันนี้ก็หาง่ายๆครับโทรศัพท์รุ่นเก่านะเขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็เก็บมานะ มีประโยชน์ครับ เอาไว้ตรวจเช็คหลอด LED ได้นะ โอเคนะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลอด LED นะครับเสียอย่าทิ้งหรือเราไปเก็บที่ไหนมาก็ได้ครับ ตู้ที่เขาทิ้งเอามารียูสใหม่ครับใช้งานได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่างหาเรื่องทำนะหรือช่างหาทำนะ หาทำไปเรื่อยนะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ